สวัสดีครับผมอยู่กับห้อง เอ็น ที ผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัว Stamp Kamen Rider Revice Neo Batta White Stamp นะครับผม ซึ่งก็จะเป็น Stamp จากหนังโรง Kamen Rider Beyond Generation นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นหนังโรงที่เพิ่งเข้าฉายไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็ส่วนตัวผมก็ได้ดูแล้วผมก็ชอบพอสมควรนะครับผม ซึ่งก็คลิปนี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของตัวเนื้อเรื่อง เพราะว่าไอ้ตัวนี้โผล่ในเรื่องในเรื่องนี้นะครับผม โอเคครับผมอ่ะล่ะ เรามาดูสแตมป์นี่ผม แล้วตัวหน้ากล่องก็จะเป็นแบบกล่องของสแตมป์ของซีรีส์ Revice ปกตินะครับผม หน้ากล่องก็จะมีตัว Revice กับ White ผมที่ใช้ร่าง neo batta Genome นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าผม White Stamp นะครับ Dx neo batta Genome เอ้ย Dx neo batta White Stamp นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตาบันไดนะครับผม ตรงนี้ก็จะบอกว่าอ่าไหนกดไปขึ้นว่า neo batta นะครับครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าตาของไอ้ตัว White Stamp นะครับผม คือ White Stamp ของ Kamen Rider Zero One นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นกิมมิคก็จะเป็นเหมือนกับเจ้าตัวของอ่าอิชิโกะนะครับผม แต่แค่เปลี่ยนลวดลายนิดหน่อยตามที่คลิปที่เคยทำไปนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นเจ้าตัวเอ่อ Zero One นะครับผมที่เป็น body สีดำใสนะครับผม เอ่อพวกลายหินอ่อนตรงนี้ก็จะเป็น body เดียวกับเจ้าตัว White Stamp ของตัว Revice นะครับผม ด้านล่างที่เป็นสัญลักษณ์ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ neo batta นะครับผม เอาละผมเราฟังเสียงผมมาก็นี่จะเป็นเสียงหมดของเจ้าตัว neo batta ที่ไม่เล่นกับเข็มขัดนะครับผม เอาละเดี๋ยวเราจะทำการเอาเจ้านี่ไปเล่นกับเจ้าตัว Demon Driver ผม ไปปึ๊บ
デモンズドライバー。
ครับผมก็เป็นยังไงบ้างผมสำหรับเจ้าตัว Neo Batta Vistamp นะครับผมที่ถึงจะผมจะไม่มีเข็มขัด Revice แต่ว่าก็ยังดีผมมี Demon Driver ผมที่ผมยังสามารถเอามาเล่นได้นะครับผมถ้าผมไม่มี Demon Driver ก็คงจะไม่ได้รีวิวนะครับเพราะว่า เอ่อจริงผมก็มีพวกไลวอทของศูนย์หนึ่งของเอ่อโซบุ๊กของศูนย์หนึ่งผมก็มีแต่ว่าที่ผมไม่ได้เอามารีวิวเพราะว่าเอ่อ ผมไม่มีเข็มขัดนะครับมันก็เลยอาว่าอาจจะเล่นเสียงไม่ได้คุ้มนะครับผมซึ่งก็ นั่นแหละครับผมแต่ว่าตัว neo batta นี้ก็ถึงก็เลยมี Demon Driver ก็เลยได้เล่นให้ทุกคนดูนะครับผม ซึ่งในตัวนี้ถ้าใครอยากได้ก็ผมว่าตอนนี้ก็คงหาไม่ยากเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่สินค้า limited นะครับผมเป็นสินค้าปกติที่วางขายตามห้างที่ญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งก็ถ้าใครสนใจก็ลองถามร้านประจำดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม